โอเคสวัสดีครับทุกคน ใน คลิปวันนี้นะครับจะเป็นวิธีการแสดง การเทรดแบบหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า Mean Reversions Mean Reversions เหมือนการซื้อสวนจากไม้ที่เกิด Sell off อย่างหนัก แล้วกลับไปที่เดิมนะครับ ผมยกตัวอย่างซึ่ง Case Study ที่จะยกให้ดูวันนี้เนี่ยคือหุ้น Comwell นะครับ ซึ่งก็คืออยู่ในวันนี้นะครับ เป็นการซื้อจากตรงแถวประมาณจุดนี้ นะครับ แล้วก็กลับไปที่โซนประมาณแถวจุดนี้ คราวนี้มันมีวิธีการ คิดยังไงบ้างนะครับสำหรับ หน้าเทรดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแชร์ให้ฟังนะครับ เป็นหลักคิดคร่าวๆ ซึ่งคุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในการเทรดหุ้นตัวอื่น เวลาที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา แล้วคุณน่าจะสามารถทำกำไรได้แบบซ้ำๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูสไลด์กันก่อนนะครับ พอดีผมทำไว้จะได้เป็นตัวอย่างให้เห็นชัดว่าผมทำอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายทีหลังว่า มีวิธีการคิดยังไงนะครับ อย่างตัว Comwell เนี่ยผมเข้าไปเนี่ยประมาณแถว 3.66 นะครับ 3.66 ตรงนี้ก็แคปหน้าจอให้คือมันบวกมาหน่อยนึงนะครับ ก็ประมาณแค่ 300,000 กว่าบาทนะครับ เกือบแสนหุ้นนะครับ 3.66 คราวนี้ 3.66 อยู่ประมาณตรงไหนเรา zoom in เข้ามาดูนิดนึงนะครับใน time frame เล็กนะ 3.66 คือประมาณนี้ครับ แถวประมาณโซนนี้ นะครับ แถวประมาณโซนนี้ 3.66 นะ คือประมาณตรงนี้นะครับ ปุ๊บ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยมันเกิดช่วงเย็นพอดีนะครับ เกิดการดีดกลับขึ้นไปโป้งแถวประมาณสัก 4.2 กว่าๆ 4.2 กว่าๆนะครับ ผมก็ไปออกแถวประมาณ 4.2 กว่าๆพอดีนะครับ มันก็เลยได้ประมาณมาสักประมาณ 50,000 คราวนี้ถ้าเกิดเราคุยกันแบบคร่าวๆ คุยกันแบบคร่าวๆ คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมตลาดมันหาเงินแบบง่ายจัง มันดูแบบ เอ๊ะ ก็ซื้อแค่ตรงนี้นะครับ ซื้อแค่ตรงนี้ break out แล้วก็ รอแค่แป๊บเดียว แล้วก็ได้ตังค์ใช้ละ 50,000 แต่ความเป็นจริงมันไม่ได้มาแบบนั้น คือสมมุติถ้าเกิดเราคิดแบบนั้นแล้ว เข้ามาในตลาดด้วย mindset หาเงินง่ายๆแบบนี้ผมว่าจะอันตราย เพราะต้องยอมรับจริงๆว่าไม้เนี้ยไม่มีทางรู้เลยครับว่ามันจะกลับ แล้วแรงขนาดนี้ คืออาจจะกลับแรงกว่านี้ก็ได้ หรืออาจจะไม่กลับก็ได้ อาจจะกลับช้ากว่านี้ก็ได้ หรือยึกยักตรงนี้แล้วลงต่อก็ได้ ไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้น เวลา หมายถึงว่าเวลาเราเจอวิธีการทำเงินบางอย่างแล้วเนี่ย แล้วผมว่าหลักการสำคัญคือการที่เรา จะต้องสามารถทำซ้ำได้ การที่จะทำซ้ำได้นั้นจำเป็นที่จะต้องมีวิธีการและหลักการที่จับต้องได้แล้ว มันน่าจะเกิดซ้ำๆจนคุณเกิดความมั่นใจในการเทรด นะครับ อย่างเช่น สมมุติ คุณใช้เครื่องมือตัวหนึ่งในการช่วย ซึ่งผมอยากลองแนะนำให้คุณลองใช้ดู มันคือเครื่องมือที่ชื่อ average true range หรือว่า ATR นะครับ ATR เนี่ยจะเป็นตัวช่วยคำนวณเขาเรียกอะไร ความผันผวนที่เกิดขึ้นใน หน้ากราฟนั้นๆนะครับ <coughs> ซึ่งในเบื้องต้นอันนี้ผมแชร์ไปใน <coughs> คลิปหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ว่าเวลาคุณ trading จริงๆเนี่ยพยายามโดยเฉพาะในตัวหุ้นนะครับ พยายามเซตตัว time เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นการแบ่งช่วงเวลาตรงนี้ในแต่ละวัน แล้วคุณจะได้เห็นว่าราคา low และราคา high ของในแต่ละวันเนี่ยมันอยู่กรอบตรงไหน โดยที่ ไม่ต้องจำ เพราะคุณจะเห็นกรอบในการแบ่งแต่ละวันให้เอง อันนี้เป็น tactic อย่างหนึ่งซึ่งอยากจะแชร์ไว้นะครับ ลองไป setting ดูแล้วมันจะทำให้การดูชาร์ตของคุณดูง่ายขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่คุณเทรดค่อนข้างเร็วนะ คราวนี้ไออย่างตัว ATR เนี่ยโดยมากแล้วดูยังไง หลักการใช้ ATR ทั่วไปมีเยอะมาก หลักการตั้งค่าเซตค่ามีเยอะมาก แต่ในเบื้องต้นนะครับ คุณจะเห็นว่า cycle ของ ATR เองอ่ะมันจะมีสูงแล้วก็ลงมาต่ำมีสูงแล้วก็ลงมาต่ำมีสูงแล้วก็ลงมาต่ำและมีสูงแล้วเดี๋ยวมันจะกลับลงมาต่ำอีก เพราะฉะนั้นวิธีการที่เวลา คุณจะเล่นการ break out โดยมากแล้วนะครับ คุณจะเล่น break out โดยมากแล้ว คุณต้องไปจับจังหวะตอนที่ volatility มันต่ำแล้วมันกลับไปสูง คุณต้องจับจังหวะตอนต่ำกลับไปสูง คุณต้องจับจังหวะตอนต่ำกลับไปสูง ต่ำกลับไปสูง นั่นหมายถึงว่า ATR ไม่ได้บอกทิศทางนะ ไม่ได้บอกว่าจะขึ้นหรือลง แค่บอกว่า cycle ของตลาด cycle ของตลาด มันแบ่งเป็นแค่ 2 อย่าง คือความผันผวนต่ำกับความผันผวนสูง ความผันผวนต่ำ ความผันผวนสูง ความผันผวนต่ำ ความผันผวนสูง แค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่คุณจะเข้าไปเล่น แล้วคุณกะจะเล่น break out ในแต่ละครั้ง แปลว่าคุณต้องเล่นในจังหวะที่มันเกิดความผันผวนต่ำ คุณต้องเข้าไปเล่นในจังหวะที่มันเกิดความผันผวนต่ำ ซึ่งตัวนี้กลายเป็นลงนะ โดนตบลงนะครับ ตัวนี้เบรกขึ้นก็จริง ตัวนี้ความผันผวนต่ำกลับมาสูง ต่ำมาสูงเห็นไหมครับ ต่ำมาสูงแต่ราคาลง แต่อันนี้ต่ำขึ้นไปสูงแต่กลับกลายเป็นราคาขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวช่วยแบบว่า เฮ้ย ไอจังหวะตัวที่มันเป็น consolidation น่ะ คุณควรจะเข้าไปโฟกัสตรงไหนมากกว่ากัน ไม่ใช่ว่าไปเข้าแบบ ประปรายเลยในจังหวะที่ความผันผวนมันยังสูงอยู่ แสดงว่ามันสะท้อนอย่างหนึ่งว่าการสะสมกำลังมันยังไม่เพียงพอ นะครับ เพราะฉะนั้นเอาไอ้พวกนี้ มาช่วยเราอีกทีหนึ่งในการเขาเรียกอะไรช่วยการจับการสังเกตนะครับ ให้ดูอีกตัวหนึ่งเป็นตัวอย่างนะครับ XPG X XPG WASI ตัวนี้ก็ค่อนข้างซิ่งเหมือนกันนะครับ คราวนี้ เวลาคุณเข้ามาดู คุณจะเห็นว่าจริงๆแล้ว รอบใหญ่ของมันเนี่ยครับ ในการ break out ทุกครั้งในการหาจุดที่มันเป็นรอบใหญ่ของการ break out อ่ะคุณจะสังเกตเลยว่า ATR จะค่อนข้างซึมลงต่ำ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 แล้วมีการ break out ขึ้นไป เพราะฉะนั้น ไอ้ตรงจุดเนี้ยครับจะเป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นในภาพเล็กหรือภาพใหญ่ ที่มันจะช่วยบอกเราว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยมันเป็นจุด break out ที่มีระยะในการไปค่อนข้างสูงนะ เพราะมันวิ่งจากโซนที่ความผันผวนสูง เอ้ย วิ่งจากโซนที่ความผันผวนต่ำไปจุดที่ความผันผวนสูง ในขณะที่ถ้าเกิดคุณไปเจอการ break out คุณไปเจอการ break out ในจังหวะที่ความผันผวนมันยังไม่ลงต่ำอะครับ อย่างเช่นโซนเนี้ย ขอโทษนะ อย่างเช่นโซนนี้เป็นต้น โซนเนี้ยครับ เนี่ยโซนเนี้ย คุณไปเล่น break out ณจุดที่ความผันผวนมันยังไม่ได้ต่ำอะโอกาสที่จะโดน false break อะสูงมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ในแง่คิดไว้ในเบื้องต้นนะครับว่า หลักการ ในการเทรด break out ง่ายๆเองก็ตามเนี่ย คุณควรจะมี volatility หรือว่า เป็น indicator สักตัวหนึ่ง ซึ่งช่วยจับเรื่องความผันผวน เพราะผมเชื่อว่าหน้าจอมือใหม่คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาคุณจะมีอะไรบ้าง คุณจะมี RSI คุณจะมี MACD คุณจะมี Stochastic แต่อย่าลืมว่า ในมุมของราคาเนี่ย นอกจาก price ซึ่งก็คือตัวแท่งเทียนใช่ไหมครับ กับ momentum อย่าง RSI Stochastic MACD แล้วเนี่ย มันยังมีมุมอื่นที่คุณต้อง recheck ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ volatility indicators อย่าง ATR เป็นต้น อย่าง standard deviation เป็นต้นที่คุณต้องเช็ค นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากไว้เป็นอีกมุมหนึ่งแล้วกันว่า เวลาที่คุณเทรดเพื่อที่จะเหมือนเล่นสวน หรือเล่น breakout ก็ตาม ลองเอา indicator ที่ช่วยบ่งบอกความผันผวนสักตัวหนึ่ง มาช่วยในการกรอง แล้วผมว่าการเทรดของคุณเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะพอสมควรนะครับ คราวนี้ในเคสของตัว Comwell เนี่ยคุณจะเห็นว่าโอเค ผมเข้าจุดนี้ใช่ไหม ผมออกตรงจุดนี้ใช่ไหมครับ ดู ATR อย่างเดียวเนี่ยคืออาจจะดูง่ายๆ แต่ในหน้างานจริง ในหน้างานจริงในเชิงของ Money Game Volume เป็นส่วนสำคัญมาก แล้วผมแคปหน้าจอไว้เลย ผมบอกว่าอันเนี้ย เป็นจุดที่คุณน่าจะลองไปสังเกตดู เพราะว่ามันมีประโยชน์จริงนะครับ ผมเลยแคปหน้านี้ไว้ให้ดู สองหน้าเนี้ย แค่เนี้ย บอกเราได้แล้วว่าโอกาสหุ้นจะกลับดีดขึ้นไปสูงมาก เพราะฉะนั้นคุณสามารถจะเล่นสั้นเพื่อเป็น day trade แล้วจบในวันได้เลย ภาพนะครับ เวลาดูนะ สิ่งที่คุณต้องสังเกตเรื่อง volume นะ คือ 1 เดี๋ยวผมขอใช้ปากกาตรงนี้นิดนึงแล้วกัน อ๋อ มันต้องทำเป็นสไลด์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวขอขยับเป็นสไลด์ใหญ่ก่อน นะปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับ สิ่งที่อยากให้ลองสังเกตดูนะ ตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นว่า volume เมื่อวานนะ คือ ต้องบอกว่าไอตัว Comwell เองเนี่ย มันถูกเทขายมาแล้ววันหนึ่ง คือเมื่อวานนะครับ แล้วก็ปิดประมาณแถว 4.5 แล้ววันนี้เทต่อ เทต่อเลย ลงไปตรงจุดนี้ประมาณอีก 18%ลงไปที่ประมาณ 3.7 แปลว่ามันลงมาแล้ววันหนึ่งนะครับ คราวนี้ไอ้วันไอ้ที่มันลงมาเนี่ย มันลงมาละ 24.9 หรือเรา say ตัวเลขกลมๆประมาณ 25 ล้าน ผมมองแบบนี้นะ ผมมองคร่าวๆนะ ประมาณ 25 ล้าน เสร็จปุ๊บไอ้ณเวลาตอนนี้ครับ น่าจะประมาณสักเกือบเกือบ4โมงแล้ว volume trade ตอนนี้ประมาณ 30 ล้าน พอเราดูความสมมาตรกันตรงเนี้ย ผมมองแล้วว่า ไอ้ตัวหุ้นที่โดนขายลงมาเนี่ยนะครับ โดนซื้อคืนหมดแล้ว ในปริมาณที่มากกว่า แล้วมีการซื้อเพิ่มด้วย จากเมื่อวาน 25 ล้านที่ขายลงมา มีการซื้อเก็บคืนหมดแล้ว แล้วเพิ่มอีกประมาณ 5 ล้าน แล้ว นอกจากนี้คุณลองคิดภาพง่ายๆว่า ถ้าเกิดมันมีคนเก็บของเพิ่มแล้วนะครับ มีคนเก็บของเพิ่มแล้วนะ อย่างน้อยคือ 5 ล้าน หุ้นที่หมุน หมุนหมุนเพิ่มนะ ประมาณ 5 ล้าน แล้ว bid แบบนี้ครับ bid แบบนี้ครับ bid แค่หลักแสนหลักหมื่นอะ คำถามก็คือถ้าเกิดคุณเป็น smart money ในเกมเนี้ย ถ้าคุณเป็น smart money ในเกมเนี้ย ปริมาณ volume ตรงนี้ครับ ออกของไม่ได้ ออกของไม่ได้ แล้วพอออกของไม่ได้ สิ่งที่คุณต้องทำอย่างเดียวคือคุณต้องไล่ราคาขึ้นไป คุณต้องไล่ราคาขึ้นไป เพื่อให้เกิด bid ในปริมาณหลักหลายหลายแสน อาจจะประมาณสัก400,000 500,000 400,000 500,000 เพื่อให้คุณสามารถออกของตรงนี้ได้ แล้วถึงจะปิดเกม เพราะมัน ลองคิดถึงในเชิงการเล่นเกมหุ้นนะครับ ปริมาณเป็นหลัก จริง ๆ แล้วเรื่อง float เป็นหลัก เรื่องปริมาณเป็นหลัก ราคาจะตามมาอีกที เพราะฉะนั้นในมุมของ MONEY GAME ตรงนี้คุณต้องพออ่านให้ออกว่าเฮ้ยไอคนที่มันอยู่ในเกมเนี้ยที่มันเป็นรายใหญ่ในการที่มีปริมาณอยู่ในมือเยอะเนี่ย เขาน่าจะทำยังไงต่อ ซึ่งในเกมแบบนี้พอคุณวัดเป็น volume คร่าวๆแล้ว คุณจะเห็นว่ามันออกของไม่ได้มันขายไม่ได้ แล้วมันไม่มีเหตุผลเลยที่มันจะต้องทุบลงไปต่อ ยังไม่มีเหตุผลเลยครับ ยกเว้นว่าโอเค มันสะบัดขึ้นมา แล้วมี bid ลับอะมี bid ลับค่อนข้างเยอะแล้วมันปาใส่อะ เราได้ตังค์ไปแล้วง่ายๆ แบบนี้มันอาจจะจบเกมแล้วก็เป็นไปได้ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ อยากให้เป็นข้อสังเกตสั้นๆ เพิ่มเติม เวลาที่คุณจะเล่น day trade จริงๆ เรื่อง tactic เรื่องเทคนิคการเทรดเนี่ยยังมี trick of the trade ในหน้างานอีกค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ในเบื้องต้นกล่าวโดยสรุปนะครับ ในคลิปนี้อย่างน้อยคุณต้องมี volatility indicator สักตัวหนึ่งบนหน้าจอ เพื่อช่วยตีความในการเล่น day trade แล้วเล่นสั้นจบในวัน แบบเล่นสวนขึ้นไป กับ 2 พยายามอ่านเรื่องของ money game ให้ได้นะครับว่า เอ๊ะ ในเชิงของ volume เนี่ยออกของได้ไหมวิธีการทำเขาต้องทำยังไงต่อนะครับ โดยเฉพาะหุ้นที่มันค่อนข้างเบา ซึ่งถ้าเกิดคุณไปดูตัว Comwell เนี่ย market cap นะครับ ตอนที่เราดูกันแรกๆเนี่ยประมาณแถว 2 บาทเนี่ยยังไม่ถึงพันล้านแปลว่าตัวนี้เบาหวิว การที่หุ้นตัวหนึ่งเบาหวิวเนี่ยแปลว่าการควบคุมปริมาณได้มีผลมากกับราคานะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้สั้นๆนะ ฝากไว้เผื่อเป็น trick of the trade จริงๆ ในการเล่นแบบ mean reversion สร้างกระแสเงินสดแบบจบในวันครับ